ญาณหยั่งทราบของท่านอาจารย์มั่น ในระยะที่อยู่ศึกษากับท่านอาจารย์มั่นนั้น ท่านคอยสังเกตดูทุกแง่ทุกมุมของท่านอาจารย์มั่น และเห็นว่า ไม่เหมือนครูบาอาจารย์องค์อื่นๆที่ท่านเคยประสบมา สำหรับท่านอาจารย์มั่นนั้น ไม่ว่าท่านแสดงสิ่งใดออกมา ย่อมสามารถเอาเป็นคติธรรมได้ทั้งนั้น ดังนี้ ดูทุกแง่ทุกมุม เราดูจริงๆนะ เพราะเราตั้งใจไปศึกษากับท่านจริงๆบางทีท่านก็พูดทีเล่นทีจริงเหมือนกันกับเรา ในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์ก็พ่อกับลูกนี่แหละ แต่เรามันไม่ได้ว่าทีเล่นทีจริงนี่นะ มันเอาจริงทั้งนั้นเลย ท่านจะพูดแง่ไหน ท่านมีคติธรรมออกมาทุกแง่ ถึงแม้ จะเป็นข้อตลกนี้ ท่านก็มีคติออกมามีธรรมแทรกออกมา ไม่ได้เป็นแบบโลกนะ พูดถึงเรื่องความเลิศเลอที่สุด ในภายในหัวใจก็ดี ภายนอกก็ดี การประพฤติปฏิบัติของท่านก็ดี รู้สึกว่าที่เราผ่านครูบาอาจารย์มานี้ไม่มีใครเหมือน ท่านพร้อมทุกอย่าง ยิ่งท่านเทศถึงเรื่องเทวบุตรเทวดาแล้ว โอ้ย ฟังแล้วเราพูดจริงๆนะ เราเป็นจริงๆนี่นะ ฟังแล้วน้ำตาร่วงเลยนะ พวกเทพพวกเทวดามาเยี่ยมท่าน มาฟังเทศท่าน แต่ท่านจะพูดในเวลาเฉพาะนะ ท่านไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะ นั่นแหละเห็นไหมจอมปราชญ์ ท่านรู้หนักรู้เบา รู้ในรู้นอกนะ รู้ควรไม่ควร เวลามีโอกาสอันดีงามอยู่เพียงสองสามองค์คุยกันแล้ว ก็เสาะนั้นเสาะนี้อยากรู้อยากเห็น ท่านก็ค่อยเปิดออกมาเปิดออกมา ทางนี้ก็ค่อยสอดค่อยแทรกเข้าไป ครั้งนั้นบ้างครั้งนี้บ้าง หลายครั้งต่อหลายหน นี่ท่านพูดถึงเรื่องเทวบุตรเทวดา อินพรหมที่มาเยี่ยมท่าน ท่านบอกว่าท่านมาอยู่ที่สกลนครนี้ พวกเทวดามาเกี่ยวข้องน้อยมาก ท่านว่าอย่างนั้นนะ จะมาเป็นเวลาว่างั้น คือมาในวันเข้าพรรษาวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันออกพรรษา นอกนั้นเทวดาไม่ค่อยมากัน หมายถึงเทวดาชั้นสูงนะ พวกสวรรค์พวกภูมิเทวดามาห่างๆเหมือนกันนะ ส่วนไปอยู่เชียงใหม่โห ต้อนรับแทบทุกวัน ท่านว่าอย่างนั้น ไม่มีเวลาว่างเลย เทวดาชั้นนั้นชั้นนั้น ที่มาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น มาเป็นลำดับลำดา พวกเทวดาเช่น ดาวดึงส์นี้มา การแต่งเนื้อแต่งตัวนี้มีลักษณะไหน รูปร่างนี้จะหยาบไปอย่างนี้ ความละเอียดนะ ละเอียด เรื่องของเทพนั้นละเอียด แต่เมื่อเทียบกับเทพทั้งหลายแล้ว จะละเอียดต่างกันเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไป นั่นละเห็นไหม ญาณหยั่งทราบ พวกตาดีท่านอย่างนั้น พวกตาบอดปฏิเสธวันยังค่ำว่าไม่มี โห เวลานี้กำลังเริ่มลบล้าง พวกเทวบุตรเทวดาว่าไม่มีแล้วนะ ก็ชาวพุทธเราเองนี่แหละ มันเป็นข้าศึกต่อพระพุทธเจ้าเสียเอง